안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงข้อมูลนะครับที่เป็นเพียงข่าวลือแล้วก็เป็นการคาดการณ์จากแฟนๆของ BLACKPINK ในตอนนี้นะครับสำหรับคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่จะจัดขึ้นนะครับที่ประเทศไทยนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดวางจำหน่ายบัตรอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็มาคาดการณ์มาคาดเดากันสำหรับราคาบัตรแต่ละที่นั่งของคอนเสิร์ต Born Pink ในครั้งนี้นะครับว่าจะมีราคาเนี่ยประมาณเท่าไหร่กันบ้าง ซึ่งราคาที่แฟนๆเนี่ยคาดเดาเอาไว้เนี่ยก็คือเป็นราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลเลย เริ่มต้นตั้งแต่บัตรบนดอยนะครับที่จะอยู่ราคาประมาณ 2,000 บาทเป็นต้นไปไปจนถึง 3,000 ไล่ระดับกันไปนะครับบัตรที่อยู่บนดอยสูงสุดแล้วก็ระดับเลื่อนลงมาลงมาลงมาให้ใกล้เวทีมากเท่าไหร่เนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นไป ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็คาดการณ์กันไว้ว่าราคานั้นจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 1,000 บาทนะครับเริ่มตั้งแต่ 2,000 3,000 4,000 ไปจนถึง 6,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับบัตรที่เป็นที่นั่งนะครับนั่งอยู่กับที่โบกบงเชียร์แบบสนุกสนาน แล้วก็บัตรที่อยู่ในโซนของบนดอยนั่นเอง แต่ว่าแฟนๆก็ยังคาดการณ์กันไปถึงบัตรยืนนะครับหรือว่าบัตรหลุม ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็บอกกันว่าราคาของบัตรหลุมนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับอาจเป็นไปได้ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 5,000 บาทนี้นะครับและก็แฟนๆเนี่ยบอกกันว่าราคาของบัตรหลุมที่เป็นบัตรยืนเนี่ยอาจจะไม่เกิน 6,000 หรือว่า 6,500 จากการวิเคราะห์ต่างๆของคอนเสิร์ตครั้งก่อนๆนะครับรวมไปถึงสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่แพงไปมากกว่านี้แล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับถ้าหากบัตรยืนเนี่ยจะราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 บาทไปจนถึง 6,000 บาท หรือว่าไม่เกิน 6,500 เนี่ยแล้วก็โซนที่อยู่ใกล้ประมาณเวที เห็นสาวๆชัดเจน แล้วก็เมื่อเวลามีเวทียื่นออกมาเนี่ยสาวๆเดินผ่านหน้าผ่านตาเราไป อาจจะเห็นชัดเจนก็สมเหตุสมผลดีนะครับแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ยังบอกกันด้วยว่าอาจจะมีบัตร VIP ซึ่งบัตร VIP นี้ก็อาจจะมีแพ็กเกจเสริมนะครับที่ถ้าหากเราเนี่ยยอมจ่ายหรือว่าสามารถซื้อบัตร VIP นี้ได้ก็อาจจะได้ไปเจอกับสาวๆที่อาจจะใกล้ชิดมากกว่าปกติทั่วไป อาจจะเป็นแบบ high touch หรือเปล่า หรือว่าจะไปขอลายเซ็นได้บนเวทีนะครับก่อนที่จะจัดคอนเสิร์ตหรือว่าหลังคอนเสิร์ตนั่นเอง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าบัตรราคานี้ที่แฟนๆคาดการณ์กันไว้ก็อยู่ที่ประมาณสตาร์ตตั้งแต่ 8,000 บาทไปจนถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบัตรราคานี้ของ VIP นั่นเอง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เดากันไปของแฟนๆเท่านั้นยังไม่ได้มีข้อมูลจริง หรือว่าการประกาศออกมาจากทางผู้จัด แล้วก็ทาง YG นะครับว่าราคาของบัตรที่ประเทศไทยนั้น จะเริ่มกันตั้งแต่ราคาเท่าไหร่เป็นต้นไป โดยที่กรุงโซลนั้นในตอนนี้นะครับก่อนที่จะมีการวางจำหน่ายเนี่ยแฟนๆที่เกาหลีก็แอบมาบ่นเหมือนกันว่าราคาของบัตรเนี่ยค่อนข้างแพงไปหรือเปล่า แต่ว่าแฟนๆก็ออกมาบอกกันนะครับว่าราคานี้สำหรับ Blackpink the biggest girl group of the world นั้นเนี่ยเป็นราคาที่ไม่แพงเลย และการที่จะจัดคอนเสิร์ตของ BLACKPINK เนี่ยก็ห่างหายจากคอนเสิร์ตเนี่ยก่อนหน้านี้ไปนานพอสมควร ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกนะครับที่ราคานั้นจะ up ขึ้นพร้อมๆกับความปังของ BLACKPINK ที่ปังมากขึ้นกว่าเดิมแบบหลายเท่าตัว แฟนๆก็เลยบอกกันนะครับว่าถ้าหากราคานั้นแพงไปนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยไม่ได้อยากไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ BLACKPINK จริงๆ เพราะว่าถ้าหากอยากไปจริงๆ ราคาเท่าไหร่เนี่ยแฟนคลับก็พร้อมที่จะจ่ายนะครับเพื่อได้ไปเจอสาวๆไปเอาความสนุกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเก็บเกี่ยวความสนุกความสุขนะครับในคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวกแบบเต็มร้อยเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK นะครับแล้วก็รอคอยที่จะกดบัตรคอนเสิร์ต Born Pink World Tour in Bangkok เนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างกับราคาบัตรที่แฟนๆกำลังคาดการณ์กันไว้ในตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้หรือว่าใครเนี่ยคิดว่าบัตรจะเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่แต่ละที่นั่งจะราคายังไงกันบ้างมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับใครที่จะไปเนี่ยเตรียมตัวไว้ให้ดีเลยใกล้จะถึงวันที่เรานั้นจะได้เจอสาวๆ BLACKPINK แล้วนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนแล้วก็ปังแน่นอนแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้นะครับคอนเสิร์ต BLACKPINK Born Pink World Tour in กรุงโซลนะครับจะจัดขึ้นแล้ว 15-16 ตุลาคมนี้เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ BLACKPINK กันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อ